เป็นชั่วโมง
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับอีหล่าพาลุย Channel นะคะ ตอนนี้เรามาทำความสะอาดที่วัดไทยไอซ์แลนด์ค่ะ
ก่อนทำบุญวันที่ 1
ก่อนทำบุญวันที่ 1 นะจ๊ะ
พฤษภา
สงกรานต์รอบสอง สงกรานต์รอบสอง
วิดีโอ
โอ้ ก็เลยชวนสาวๆ มาปัดกวาดเช็ดถูนะคะ
ว่าผู้หาผู้ปวดเรา
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำความสะอาดที่วัดนะคะ มา ใครจะมาเอาบุญมาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ
ไลฟ์สดเลยนะบอล ไลฟ์สดเลย คนถึงเห็น
อันนี้หลวงพ่อโตนะจ๊ะ ขัด ขออนุญาตนะจ๊ะหลวงพ่อเจ้าขา โอ้ย ขัด
เอ๊ะ
โอ้ เห็นดากคน ของดาก โอ้ เป็นไปเอา โอนเอาเสื่อมาให้ละมั้งนั่น อันนี้บริเวณวัดจ้ะ สวยงามอลังการ วันนี้อากาศดีดีนะคะ อากาศดีไม่ได้เอาขามาด้วย
วัดไทยด้วย วัดไทยไอซ์แลนด์ค่ะ
ดีจะจัดประเพณีขึ้นปีใหม่สงกรานต์อาทิตย์หน้า ฮอดไซแล้วเว้ย ก็ได้เอาขากล้องมา
ก็ไปเอา
ขากล้องมีอยู่แต่ว่าบ่ได้เอา
ข
ยายซื้อมาให้
เอาแค่นี้ก็พอแล้ว
โ
เอา
หยุดเองเลย
มันหยุดเองอ่ะ ไม่รู้
มันอยู่ในออโตโม ออโตโม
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 ตั้ง 15 นาทีเมื่อกี้น่ะ
เสียงหัว
โอ้โห ถ่ายป้าสามคนแล้วนะ เอาหนู เอาของหนูนั่น
ของหนูถ่ายไม่ใช่
ของหนูป้านี่แหม ของหนูป้านี่
ของหนูป้า ของหนู
เออ นี่ล่ะ นี่ล่ะ ไทย พี่บอสอยู่ลง
ป้ากระได ของหนูป้านี่แหละ
เออ หันหน้าไป หันหน้าไป
ฮะ
หนึ่ง
โอ้ย อีหยังนี่ มาลงปูพัว
มาลงปูพัว
เอามาดัง เอามาดังบอก ว้าว มาดังหรอ มาทำความสะอาด
ทำความสะอาด
พระอาจารย์ขอธูปหน่อยค่ะ อ๋อ ไปใส่แล้ว
พระอาจารย์ พอเรามีอยู่แม่นติ
มี
เพิ่นให้ความจุดเร็วๆ เร็วๆ
เพิ่นให้เว้าหยอกเขาอยู่
ให้จุดวันที่ 30 ว่ะ
เลขออกวันที่
2
วันที่ 2 นั่นเนาะ วันจันทร์
30 มันก็วันธรรมดา บ่ได้สิมาจุดเนาะ
จุดวันที่เฮาพร้อมนี่สิเป็นหยังบ่ ท่านบอกหมอใหญ่จุดวันที่เฮาพร้อมมันสิเป็นหยัง
ก็ว่าเป็น
เอ้าโอ้ย นี่มันวิดีโอที่นี่ก็ได้อย่ากระตื้นกล้อง
เอา เอาผ่ามาทีละ กล้อง
เดี๋ยวลูกนะ
มากล้องนี้ แล้วค่อยจูด
เราช่วยได้
เอามาป้าสิบิดให้เอามาใส่นี่
เอา
เอามาใส่น้ำมันสิเซ็ตแห้งบ่
เอามาใส่นี่ค่ะนะ
เอามาใส่กันนี่ จะบิดให้นะ
เซ็ตเขาใส่แล้วนะ
หนูบ่ใส่ถุงมือสิ
อันนี้ ใส่นั่นนะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกนี่น้ำยาไงลูกกลัวนั่นอันนี้มือแพ้หรือเปล่า
หนูเซ็ตตามประตูเนี่ย
เอ้า
หนูเซ็ตตามประตูเนี่ย โอ้ยมันมีขากล้อง
เออไม่ขากล้องจะเห็นอยู่หรอกเมื่อกี้เย็นละตื่น
เอานี่ใส่เลยเปลี่ยนให้อะ
ฮะอันนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะ
ฮะ
ไม่เป็นไรมันถ่ายไว้แล้ว เอาจาก5 นาทีก็พอหน่อย
เอาน้อยแท้
เอาไว้ก็ไปอัปเดตทีหลัง
บอสถ่ายเอาแค่บรรยากาศ
เออแม่นอยู่
ว่าเรามา อะไรอะ
เดี๋ยว
มาเซ็ตถู ขอหวยไปหมดละ
อย่าว่าจังสันอย่าว่าจังสัน
โอ้อันนี้เป็นเพียงแนวทางนะคะ
แนวทางแนวทางเป็นแนวทาง
อันนี้เป็นเพียงแนวทางความเชื่อ
เรียงแนวทาง เออ
ส่วนบุคคล
ใช้วิจารณญาณในการชมเนอะ
เอาผ้าหน่อย
ผ้าน้อยกันเอี่ยลงมากัน
บ่
ใช้วิจารณญาณโอ้ ใช้วิจารณญาณ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
ในการรับชมรับฟังนะคะวันนี้
ก็ โอ้ย
เป็นอย่างว่า
อันนี้ค่ะ
เก็ตบอก เก็ตห้องโอ้เก็ต
อาจารย์มือนี่บ่เพื่อน
เออมันออกตัว
เพื่อนเฮ็ดหน่อย
โอ้ยอย่าว่าเย่ถอผู้ใดเสีย
ว่าอันนี้เอื้อย
เออเย่นั่นล่ะเฮ็ดผู้ใดผู้ใดเฮ็ดนี่
เอ้า
เอามาดิบ่เซ็ตยังก่อน
ขนาดเปิดอยู่แต่ว่า
เปิดให้ใหญ่ก็น่ะเปิดมานี่ละ ขนาดมันก็บ่ได้อยู่เฮียนนำแม่จักเทื่อมันก็เลยบ่ได้เปิดให้ ผู้ใดเปิดให้อีพรน่ะผู้ใดเปิดให้เจ้า ใครเปิดช่อง YouTube ให้
อ๋อนี่แหละ
เออนี่ละนี่ละไอ้หมอใหญ่นี่ละเปิดให้หมอทัดนี่
พักไหนทำให้นี่แล้ว
ไม่ยังนี่
จ้าจ้าเดี๋ยวจะให้เขาเปิดให้ก็ได้
ได้บ่นี่
บ่ไทยจะจุดก่อนเขาเปิด
ได้จักนาทีแล้วเนี่ย
มาช่วยกัน
เส้นผ้าบ่นั่น
ปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดพระพุทธรูปที่วัดไทยไอซ์แลนด์ค่ะ บอกลงไปเนี่ย ไอ้ผู้ชายไอ้ผู้ขาเศร้าเจ็บเศร้าปวดเจ็บหลังปวดเอวเลยเด้อค่ะ ผู้ใดอยากได้สามตัวตรงๆ มาเด้อ พี่พรงวดที่แล้วก็แม่นพี่อำพรได้จุดสามตัวตรงๆ อันนี้ใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะคะ
เนี่ย อีลาเช็ดนี่ เห็นว่าอันเศษใหม่ เศษน้ำซอก เออ ยก
เราจะพูดแบบ
เออ เช็ด เช็ด
หวยเนาะ
เออ เช็ดมองนะ
อันนี้เราไม่ได้มาอันถู
อันนี้เอาไว้ก่อน
หวยนะคะ อันนี้
ยก ตั้งกล้อง เดี๋ยวก็ปิดคลิป
อันนี้เราไม่ได้มาถูหาหวย
อันนี้เอาตั้งกล้องให้ยายไอ้ชมพู่เนี่ยเอาไปใส่
ป้ากับป้า
เดี๋ยวปิดคลิปก่อน เดี๋ยวปิดคลิปนี้ก่อน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อีหล่าพาลุยชาแนลเนี่ยนะจ้า สวัสดีค่ะ
ก็สิตั้ง